สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องปรุงด้วยกันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ด้วยกันเลยนะครับ ว่ามีคำอะไรบ้าง ដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរតោះយើងមកមើលពាក្យទាំងអស់គ្នាថាមានពាក្យអ្វីគេខ្លះអញ្ចឹងពាក្យទីមួយយើងអានថាน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลគឺស្ករนะครับបើយើងចង់និយាយថាស្ករសน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายนะครับអញ្ចឹងคำว่าทรายពាក្យថាทรายគឺយើងសរសេរចេះนะครับអញ្ចឹងน้ำตาลทรายមានថាស្ករសអញ្ចឹងបើយើងចង់និយាយថាស្ករត្នោតគឺน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับอ่ะអញ្ចឹងน้ำตาลปี๊บก็คือស្ករត្នោតឬស្ករពាងហ្នឹងឯងពាក្យទីពីរเกลือเกลือเกลือก็คือអំបិលนะครับคำสุดท้ายពាក្យចុងក្រោយผงชูรสผงชูรสผงមួយម៉ាត់ហ្នឹងគឺយើងបកថាម្សៅឈូក៏คือជំរុញអ្វីមួយนะครับរសក៏คือรสชาติរសជាតិអញ្ចឹងผงชูรสមានម្សៅជំរុញរសជាតិគឺយើងបកថាប៊ីចេងហ្នឹងឯងนะครับสำหรับคลิปนี้ขอแค่นี้นะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ